องครับผม
ครับ
วันนี้มีรถอะไรมาจัดเซตอีกครับพี่
อันนี้เป็น ฮอนด้าคลิก i
110i
ใช่ อันนี้คลิกตัวหัวฉีดนะครับผม
นะครับ หัวฉีดเลยนะครับ
อันนี้ลูกค้ามาจัดบาร์เสริมรถเรือนไมล์สูงครับผมกับที่จับมือถือ 2805 แบบยึดแฮนด์
โอ้โหงานดีนะครับคุณลูกค้าตอนแรกรถลูกค้าติดปัญหาอะไรนะพี่
จะแบบนี้เลยครับผม อ๋อกระจกข้างขวาเนี่ยตรงรูน็อตกระจกเนี่ยมันต่ำ ไปนิดนึง
ครับ
เราก็เลยเสริมน็อตให้หนึ่งตัว
เสริมรถให้หนึ่งตัว
ใช่ทีเนี้ยรูกระจกมันจะเท่ากันทั้งสองฝั่งแล้ว
อันนี้คือข้อดีของการมาติดตั้งหน้าร้านนะครับเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ตอนนี้คิดเงินไหมพี่
ไม่คิดครับตอนนี้ไม่คิดเงินใช่ตอนนี้ไม่คิดเงิน
ไม่คิดเงินด้วย ให้ฟรีด้วยโอ้โหเยี่ยมเลยนะครับเนาะบริการนี้นะครับมีเฉพาะร้าน
ให้ฟรีให้ฟรีครับผม
Motowolf Mall บางแวก89 เท่านั้นนะครับเนาะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจนะครับก็กดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างได้เลยหรือว่าถ้าใครสะดวกที่มา อยู่ใกล้พุทธมณฑลสาย2หรือเส้นกาญจนานะก็สามารถวิ่งเข้ามาหาเราได้นะครับคุณพี่ครับเนาะของเราอยู่บางแวก89นะครับ
ครับ ใช่
search เลยว่า Motowolf Mall นะครับ search
มอเตอร์วูฟมอ
ใช่ search เลยก็จะเจอเลยนะครับคุณลูกค้าเนาะฝากด้วยนะครับอันนี้เป็นเซตบาร์เสริมนะครับ
ครับผม ครับ
ฮอนด้าคลิก นะครับ